สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมา ทำการรีวิวและก็ขั้นตอนการ เจาะเลือดด้วยตัวเองนะคะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน ของยี่ห้อนี้นะคะ Lumina ของ Lumina นะคะนะเรามาลองแกะดูว่ามีอะไร เขาจะมีกล่องแบบนี้ให้แล้วก็มีคู่มือให้ด้วยนะคะ มีกล่องให้แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องวัดน้ำตาลนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นแผ่นชิป สำหรับ ใส่เลือด นะคะตัวนี้ แล้วก็ หยิบออกมา แล้วเราก็ใส่ตรงนี้เลยนี่นะคะ ตามลูกศรเลยเห็นไหมคะ ตามลูกศรเราก็เสียบไปตรงนี้ เสียบไปเลย เครื่องก็จะทำงานแล้วจะขึ้นว่าต้องการหยดเลือดนะคะเวลาเราเอาเลือดแตะพยายามแตะให้โดนตรงสันนะคะเพราะว่าเคยเอาหยดลงตรงเนี้ยตรงสี่เหลี่ยมอ่ะเขาจะ error เขาจะไม่อ่านค่าให้นะคะพยายามเอาสันแตะ เราก็จะมาเปลี่ยนเข็ม อันนี้เราจะใส่ขวดไว้ก่อน อันนี้คือระดับ เห็นชัดไหม อันนี้คือระดับเพราะว่าไฟมันจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ทำตอนเช้าตู่เลยให้คนไข้ อันนี้ คือระดับที่ว่าผิวหนังเราจะหนาไม่หนานะคะระดับ3ระดับ4อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ผิวหนังคนแก่เราจะใช้ระดับ3ไม่หนาไม่ด้าน เราก็จะหมุน จับตรงนี้เลย นี่เห็นไหมมีรอยจับ เราจะหมุนเพื่อเปลี่ยนเข็ม เอาเข็มเก่าออก เขาจะมีเข็มแล้วก็ดึง เข็มเก่าทิ้งเลย แล้วก็จะเอาเข็มใหม่ใส่ ตามร่องเลยค่ะ นี่ ใส่ลงไป แล้วเราก็เด็ดตรงนี้เลยที่ปิดหัวเข็มนะคะ หมุนหมุนหมุน เราก็จะมีเข็มแล้วเห็นไหม แล้วเราก็ปิดไว้ หมุนให้แน่น อ่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะดึงถอยหลังนะคะดึงตรงนี้นะคะ มันจะดังแก๊กนึง แล้วเราก็ หมุนลูกศรตรงนี้ก่อน ให้มันตรงเลข3มาค่ะยาย นี่คนไข้นะคะเบาหวานต้องตรวจตอนตื่นเช้าเลยนะคะห้ามกินอะไร ช่วงนี้ ทานหวานมากหน่อย เราก็กด เลยกดตรงนี้เลยนะคะนี่เลือดออกแล้ว เราก็จะทำการ เอาเครื่องนี้ค่ะ ทำแบบนี้เลย อ่านแล้ว โอ้โห349ไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้เบาหวานเยอะมากเลย พอดีว่าตามใจคนป่วยนิดหน่อย กลายเป็นแบบนี้เลยคนป่วยเอาใจยากค่ะ นี่นะคะวิธีวัด สำหรับใครที่มือใหม่หรือว่ายังใช้ไม่เป็นไม่คล่องนะคะเราเอามานำเสนอให้ สำหรับคลิปนี้ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ